อ่ะเด็กๆดูอันดับแรกเฮ้ย เห็นไหมครับโจทย์ข้อนี้เหมือนเดิมนะครับเป็นโจทย์ข้อเขียนจุฬาภรณ์นะครับสอบปี สอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โอเคไหมอ่ะมาลองดูว่าข้อนี้น่าสนใจยังไงครูเบมว่ามันน่าสนใจตรงนี้ครับเฮ้ยเด็กๆเขาให้มาทำไม แน่นอนตรงนี้เป็นการบอกใบ้ A มาให้เราให้เราหาค่า A ใช่ไหมครับอ่ะทุกคนไฮไลท์ตรงนี้ก่อนก็ได้ครับเขาให้เราหาค่า A ใครมีไฮไลท์ก็ไฮไลท์ก่อนเลยนะครับไฮไลท์ที่คำถาม โอเคนะ อ่ะดูเลยช้าๆนะครับ แน่นอนครับเขาให้เราหาค่า A ดังนั้นจุดที่เขาให้มาตรงนี้น่าจะได้ใช้ครูเบมเคยบอกว่าเทคนิคของการทำมุมคือหนึ่ง ต่อเส้น หรือไม่ก็ เพิ่มเส้นขนานขึ้นมา ในที่นี้เด็กๆเห็นไหมครับตรงนี้เป็นหัวแหลมๆถ้าเราตีเส้นขนานแบบนี้ขึ้นมาอีกสักเส้นล่ะ น่าจะได้ใช้ประโยชน์ไหมอ่ะลอง เด็กๆเล็งด้วยสายตานะครับให้สองเส้นนี้ขนานกันนะครับเล็งนิดนึงนะครับแล้วขีด แบบนี้ อ่าเราสมมุติมันขึ้นมาครับว่าขนาน จากนั้นทุกคนตั้งสติให้ครูเปรมดูข้อนี้ง่ายนิดเดียว ที่เหลือทำไม ยากหมดอ๋อไม่ใช่ ดูครับดูตั้งใจมอง มันจะเกิดมุมอยู่สองมุม คือมุมนี้ สีม่วงอันนี้ โอเคไหมครับกับอีกมุมหนึ่งคือมุมสีเขียวอันนี้ เด็กๆตอบครูเปรมหน่อยแค่ตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ มันทำไมกัน ลูกว่าถ้าครูเปรมยกตรงนี้มาวางตรงนี้ลูกว่าเท่ากันไหม เท่าแสดงว่าส่วนตรงนี้เราตอบได้แล้วครับว่าส่วนตรงนี้ต้องเป็นอะไรครับ ห้า เอ เขียปะ พอเป็น ห้า เอ เสร็จลูกเดาสิ มันมีอีกอันนึงมันมีอีกอันนึง อันนี้ หยิบมาทำไม หยิบมาทำไมวางกลายเป็นอะไร สี่ เอ ดังนั้นครูเบมจะผิดไหมถ้าครูเบมบอกว่าเฮ้ย ห้า เอ เนี่ยนะมันเอามารวมกับ สี่ เอ เนี่ยนะต้องเท่ากับกี่องศา เก่งมากครับหนึ่งร้อยสามสิบห้าองศาดังนั้นครูเปรมจึงเอามาตั้งสมการได้แล้วสมการที่เกิดขึ้นก็จะกลายเป็น ห้า เอ ครับตั้ง ห้า เอ ครับ บวกกับอะไรลูก สี่ เอ ต้องมีค่าเท่ากับกี่องศา ใครตอบสอบติดกี่องศา อ่า หนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบห้าขยันตอบเลยนะอุ้ยเคยสอนแล้วนามสกุลเดียวกันรวมกันได้ สี่ เอ ห้า เอ ว้ายครอบครัวเดียวกัน ทำไมครับ เก้า เอ เก่งมาก เก้า เอ เสียงดังฟังชัด เก้า เอ มีค่าเท่ากับ ร้อยสามสิบห้า A คงไม่หลุดแล้วครับตัวแปรเดียวสมการสบายๆอย่างนี้ เก้ากำลังทำอะไรอยู่กับ A ย้ายไป หารกลายเป็นหนึ่งร้อยสามสิบห้าตั้งถูกหารด้วย เก้า แบบนี้ เตรียมตัวท่องสุคูณเดี๋ยวนี้เลยนะครับแม่เก้า พร้อมยัง เอาแล้วนะใครตอบสอบติดเก้าอะไรใกล้เคียงสิบสาม เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้าเหลือเศษสี่เห็นไหมครับเหลือเศษสี่ เก้าอะไรได้สี่สิบห้า เก้า ห้า สี่สิบห้าดังนั้น A จึงมีค่าเท่ากับสิบห้าแค่นี้จบเลยครับแค่นี้เลย โอเคไหมโจทย์ถาม A เราได้ A แล้วแต่เพิ่มนิดนึงถ้าโจทย์ดันถามว่ามุมนี้กี่องศาล่ะ เราก็แค่เอาห้าทำอะไรกับ A อ่าดังนั้นทุกคนครับครูเบมโน้ตตรงนี้เล่นๆนะครับ ดังนั้นตรงนี้ถ้าครูเบมจะหาองศามันออกมาต้องเอาห้าคูณกับ A A ที่เราได้คืออะไรสิบห้าแสดงว่ามุมนี้กลางกี่องศาลูกสิบห้าคูณห้า คิดเลขไว เท่าไหร่ครับเจ็ดสิบห้า องศานั่นเอง บางคนรู้แล้วครับว่าครูเบมจะถามมุมนี้ต่อแน่นอน บางคนรู้แล้วครับว่าครูเบมจะถามมุมนี้ต่อแน่นอนเท่าไหร่ เท่าไหร่ เก่งมากครับหกสิบองศาจบ พระเอกของเรื่องนี้ ที่ทำให้เราแก้โจทย์ได้คืออะไร ไม่ใช่ร้อยสามห้าใช่ร้อยสามห้าแต่อีกอันหนึ่งที่ครูเอ็มตีเพิ่มเข้ามา นี่เส้นเส้นนี้คือพระเอกของเรื่องนี้เลยฮะถ้าไม่มีเส้นนี้นะเด็กๆแก้ข้อนี้ไม่ได้ เห็นไหมครับบางอย่างแค่เพิ่มมันมาเองโดยอัตโนมัติลูกก็ทำมันได้แล้วโจทย์สอบเข้ามหนึ่งนะครับข้อนี้เป็นข้อเติมคำตอบด้วยครูเบมว่าน่าสนใจโอเคไหม อ่ะข้อที่สองจบกัน